คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเราค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปชิมมะพร้าวน้ำหอมเจ้าหนึ่งนะคะ ที่เขาคว้านกันแบบสดๆหน้าร้าน แถมราคานั้นก็ไม่แพงอีกด้วยนะคะ ร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมจัดว่าเป็นผลไม้ที่หลายคนชื่นชอบ เพราะน้ำมะพร้าวนั้นหอมหวานชื่นใจแก้กระหายคลายร้อน วันนี้ค่ะ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านขายมะพร้าวน้ำหอมเจ้าหนึ่ง เป็นรถกระบะบรรทุกทลายมะพร้าวไว้ครึ่งคัน จอดอยู่ริมปากทางเข้าปั๊มน้ำมันเอสโซท่าจีน มีพี่คนนี้เลยค่ะ ช่างปูอำนาจโกเสยโยธิน เป็นเจ้าของร้านมะพร้าวน้ำหอมคว้านสดๆ แบรนด์แม่ปาวานช่างปูเล่าว่าก่อนที่จะมายึดอาชีพขายมะพร้าวน้ำหอมคว้าน เคยเป็นช่างซ่อมบำรุง เคยทำงานทั้งต่างประเทศและในเมืองไทย แต่ด้วยความเบื่อและเหนื่อยกับงานประจำ เลยมองหาว่ามะพร้าวน้ำหอมที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร และจังหวัดราชบุรีมีชื่อเสียง และขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุด จึงนำมาขายและเพิ่มมูลค่าด้วยการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเขาควาย มาคว้านเอาแต่เนื้อและน้ำมะพร้าว เป็นมะพร้าวถอดเสื้อหรือมะพร้าวไร้กะลานั่นเอง
พูดในหลักเลยนะ มันบ้านแพ้วอะมันเป็นมะพร้าวขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วคราวนี้แบบจากที่ว่าเราไปซ่อมแอร์ให้ลูกค้า แล้วลูกค้าเขาขายมะพร้าวอยู่แล้ว เราก็เลยนั่งคุยไปว่า อาชีพอันไหนที่มัน มันดีที่สุด คือว่าเขาบอกว่ามะพร้าว มะพร้าวนี่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่เน่าไม่เสีย หนึ่งก็ถ้ามันแก่มันก็ ก็ขายได้นะ ถ้ามันอ่อนเกินก็คว้านไปอีกแบบหนึ่ง เจาะน้ำเจาะอะไร แล้วลูกค้าที่ว่ามันเขาดื่มเพื่อสุขภาพมันเยอะ แล้วคราวนี้บวกกับเราชอบกินด้วย เราก็เลยแบบลองมาทำดู
ช่างปูจะไปรับมะพร้าวน้ำหอมมาจากหน้าสวนที่จังหวัดราชบุรี ลูกละ ยี่สิบ บาท และนำมาคว้านขายลูกละ สามสิบห้า บาท ซึ่งราคานั้นก็จะปรับตามหน้าสวน แต่ส่วนใหญ่จะคงอยู่ในราคาลูกละ สามสิบห้า บาท ช่างปูขอการันตีเลยว่า เชื่อใจได้ทั้งราคาและคุณภาพ
เออ ลูกค้าประจำตกวันหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบ ลูกต่อวัน ลูกค้าประจำนะ แต่อย่าง อย่างที่ว่าเราขายดีๆจริงๆก็ตกประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ ถึงร้อยสามสิบ ลูก แต่เว้นแต่เราจะตัดลูกค้าที่เป็นออเดอร์ที่วิ่งวิ่งวิ่งส่งตามตามพื้นที่ จะตัดทิ้งไปอันนั้นออเดอร์ประจำอยู่แล้ว
ลูกค้าเขาติดใจยังไงในมะพร้าวของเรา
เราขายราคาไม่แพงราคาต้นทุนไงแล้วราคาส่งมันก็ราคาเดียวกันไงไม่แพงมาก ปกติร้านอื่นเขาจะอยู่ประมาณสามห้า ไอ้สี่สิบห้าถึงสี่สิบบาท แต่ถ้าเขตเรานี่เราถือว่าเราขายถูกที่สุดแล้ว
มะพร้าวน้ำหอมคว้านสดๆแม่ปลาวาฬมีทั้งลูกค้าทั้งขาจรและขาประจำแวะเวียนมาอุดหนุนกันทุกวันเพราะติดใจในรสชาติมะพร้าวที่หอมอร่อยและไม่หลอกลวงลูกค้าถ้ามะพร้าวทั้งน้ำและเนื้อไม่มีคุณภาพช่างปูก็จะไม่ขายผ่านให้ลูกค้าอย่างแน่นอน
ซื้อประจำค่ะ อร่อยของเขาสะอาดอะค่ะ อ่าแล้วก็คุณภาพก็ไม่ก็ดีสะอาดแล้วก็ไม่แพงอะค่ะ ไปซื้อที่อื่นมันก็มันไม่ได้แบบนี้มันจะเป็นเนื้อมะพร้าวบางทีก็แก่ หรือไม่งั้นมันจะแบบมันไม่สะอาดอะ พอมามาธุระผ่านทางเนี้ย จะมาบ่อยมากนี่มาซื้อโดยตรงเลยนะ
พี่กี่ลูกคะ
หกลูก อืม ส่วนมากจะซื้อหกลูก ลูกมั่ง หลานมั่ง พ่อแล้วแต่ซื้อไปฝากคนที่บ้านไง อืม
เปิดสตาร์ทที่เจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมง จะเริ่มเก็บของก็ประมาณห้าโมงครึ่ง ลูกค้าเที่ยวสุดท้ายก็ประมาณหกโมง จะขายประจำหน้าเอสโซ ท่าฉลอง อยู่ตรงสะพานท่าจีนระหว่างกลับรถนะครับ กลับขึ้นกลับลงอยู่ช่วงท่าฉลองพอดี
หากใครที่ชื่นชอบรับประทานมะพร้าวทั้งทานเพื่อความอร่อยและทานเพื่อสุขภาพมะพร้าวน้ำหอมคว้านสดๆแม่ปาวานเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เขาคัดสรรมะพร้าวน้ำหอมที่มีคุณภาพมาสู่ผู้บริโภคค่ะ วุฒิภักดิ์ ลีทรัพย์ธนโรจน์ถ่ายภาพกัญญารัตน์ ปิ่นสากล ทีมข่าวมาเช็คมันทีวีรายงาน